สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชายโพสต์เวียงจันทน์ก็แค่ปากซอยโดนคนลาวด่าหาว่าดูถูกประเทศลาวเล็กกระแสไวรัลในโลกออนไลน์กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นถึงประเด็นชายคนหนึ่งโพสต์รูปตนเองเดินทางไปเที่ยวประเทศลาวด้วยรถยนต์ส่วนตัวในกลุ่มเที่ยวลาวด้วยตัวเองระบุว่าเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอยซึ่งเป็นภาพปกติแต่ดันเกิดกระแสดราม่าซะอย่างนั้นโดยมีคนลาวเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากไม่พอใจกับแคปชั่นของเจ้าของโพสต์เช่นทัศนคติของคนไทยอิจฉาเราคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามันไม่โตใหญ่เท่าถนนในหมู่บ้านของเขาคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าถ้าคนลาวประเทศลาวมันดูแย่ขนาดนั้นก็ไม่ต้องมาเที่ยวลาวครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสรุปเริ่มด่ากันแล้วประเทศหนึ่งไม่เข้าใจคำพูดอีกประเทศด่าคนที่ไม่เข้าใจว่าโง่งานนี้คนไทยถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกว่าทำไมคนลาวถึงมาดราม่าเจ้าของโพสต์ว่าดูถูกประเทศลาวหาว่าประเทศลาวเล็กซึ่งจากความคิดเห็นของชาวเน็ตเรื่องราวดังกล่าวเริ่มต้นมาจากคำว่าแค่ในประเทศลาวใช้กับขนาดเล็กหรือใหญ่ดังนั้นอาจมีการเข้าใจผิดว่าเจ้าของโพสต์เปรียบเทียบขนาดพื้นที่ว่าเล็กหรือใหญ่ว่าประเทศลาวเล็กแค่ปากซอยอย่างไรก็ตามมีชาวลาวจำนวนไม่น้อยเข้ามาโต้แย้งคนในประเทศตัวเองว่าสิ่งที่เจ้าของโพสต์ต้องการจะสื่อถึงคือคำว่าก็แค่ปากซอยเป็นวลีที่อนุมานให้เห็นว่ามันไม่ไกลสามารถเดินทางสักครู่เดียวก็ถึงที่หมายซึ่งไม่ใช่ความหมายเชิงลบเวียงจันทน์อยู่ไกลแต่ถ้าใจอยากจะไปก็อยู่ใกล้ๆเหมือนกับปากซอยหน้าบ้านไม่ใช่สิ่งที่คนลาวตีความหมายผิดว่าเจ้าของโพสต์ด่าว่าประเทศลาวเล็กคนลาวยินดีต้อนรับครับพี่ไอคนที่ด่าพี่เป็นพวกไม่เข้าใจความหมายภาษาไทยแค่นั้นเองคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามาเที่ยวกันเยอะๆนะครับพี่น้องชาวไทยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคนแก่หัดเล่น Facebook พ่อแม่ใครมารับด้วยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหมู่เจ้าบอกเข้าใจคำว่าแค่ปากซอยติแค่ปากซอยเท่ากับใกล้ๆสิไปตอนใดก็ได้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามีใครขอโทษเจ้าของโพสต์หรือยังครับขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ